เลย์แท็กทีมพีพีเปิดตัวแคมเปญยิ้มเลย์ในเวย์คุณ ส่งรอยยิ้มรับซัมเมอร์ เลย์มันฝรั่งทอดกรอบยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย โดยบริษัทเป๊ปซี่-โคล่า (ไทย) เทรดดิ้งจำกัด ชวนพรีเซนเตอร์สุดแซ่บพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกร เดินหน้าส่งต่อรอยยิ้มพิมพ์ใจตอกย้ำภาพลักษณ์ Land of Smile อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งกับแคมเปญ Lay's Smile Your Way ที่ชวนทุกคนมาร่วมยิ้มเลย์ในเวย์คุณ ไปกับความอร่อยของเลย์แบบพร้อมเพรียง ผ่านบรรจุภัณฑ์โฉมใหม่ Lay's Smile รูปหน้ายิ้มครึ่งท่อนหลากสไตล์กว่า 32 แบบ พร้อมเตรียมออกสตาร์ทสร้างความสุขด้วยรอยยิ้ม ไปกับกิจกรรมทางการตลาดแบบจัดเต็ม 360 องศา ตลอดไปจนถึงโปรโมชั่นและกิจกรรมเพื่อสังคมอีกมากมาย เพื่อเพิ่มความสุขและรอยยิ้ม ให้คนไทยทั่วประเทศได้ใจฟู รับซัมเมอร์อย่างสดใส
ค่ะก็ทางเลนะคะก็อยากจะชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมกันสร้างรอยยิ้ม แล้วก็มาร่วมกันแชร์ความ joy นะคะออกไปเยอะๆกันนะคะ กับแคมเปญ Lay's Smile Your Way นะคะ ยิ้มเลใน way คุณค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะแคมเปญเราพิเศษมากๆเลยค่ะ ก็คือว่าเรามีการ launch นะคะ packaging design นะคะหน้ายิ้มของเลนะคะ ซึ่งเราออกดีไซน์มาทั้งหมดถึง 32 ดีไซน์เลยนะคะ และเพื่อจะสร้างความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เรามีการนำเอา AI เทคโนโลยีนะคะ มาช่วยสร้าง Create AI Filter นะคะ ให้ทุกคนสามารถสร้างรอยยิ้มในแบบของตัวเองได้มากมายหลายสไตล์กันเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถ add emoji นะคะ add ข้อความน่ารักน่ารักส่งต่อให้กันได้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมสนุกกับเลได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แค่สแกน QR code หน้าซองเลนะคะ ก็สามารถร่วมสนุกกับแคมเปญยิ้มเลใน way คุณได้แล้วค่ะ ความพิเศษของกิจกรรมยิ้มเลใน way คุณนะคะ ก็คือว่าเราจะมีการรวบรวมเอารอยยิ้มนะคะของคนไทยนะคะ ไปแชร์สู่ชาวโลกเลยนะคะ ซึ่งเรานะคะจะนำไปแชร์นะคะในเมืองต่างๆ มากมายนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮไลท์อย่างตึก Times Square ในนิวยอร์กนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำรอยยิ้มของคนไทยแชร์ไปทั่วโลกกันด้วยกันนะคะ
รู้สึกดีใจครับผมก็อยู่กับครอบครัวเลมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเลได้ launch แคมเปญนี้ครับผมยิ้มเลใน way คุณนะครับยังไงก็ฝากทุกคนไปเล่นกันด้วยนะครับจริงๆตัวเองก็ไปแอบไปเล่นมาแล้ว มันจะเป็นแบบว่าสแกนเข้าแอปครับผมแล้วก็แบบว่า generate หน้าเราผ่าน AI เนี่ยแหละครับผมเป็นการยิ้มแบบในหลาย ๆ แบบหลายๆ character ครับผมอยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันครับ
ค่ะ ค่ะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ครับทุกรสชาติครับผมจริงๆ เป็นมาตั้งแต่แบบว่า 4 ปีที่แล้ว 4 ปีแล้วครับผมที่อยู่กับเลสมาครับผมได้ลองครบทุกรสชาติเลยล่าสุดก็เพิ่ง
4 ปีแล้วค่ะ
launch ไปเป็นตัว Hot and Spicy ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบไม่ว่าจะเป็นเลแซกหรือว่าจริงๆจะเป็นเลแบบ original ที่ทุกคนชอบกันก็มีหมดแน่นอนครับผมและยังมีให้เลือกอีกหลายรสชาติมากๆเลยครับครับผมยังไงก็ฝากนะครับทุกคนไปเล่นกันเยอะๆนะครับผมเป็นตัว AI generate นะครับผม Lay's Smile Your Way ยิ้มเลใน way คุณครับ
ค่ะ